สวัสดีค่ะ สารคดีพิเศษชุดกองทัพบกกองทัพคู่แผ่นดิน วันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศ และทรงปฏิรูปกิจการทหารและกองทัพให้เป็นแบบตะวันตก นั่นคือจุดเริ่มต้นในการพัฒนากองทัพไทยให้ทันสมัย แข็งแกร่ง และมีขีดความสามารถในการรบในสมรภูมิต่างๆ รวมทั้งได้เข้าร่วมรบกับชาติพันธมิตรได้อย่างสมศักดิ์ศรี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากประเทศมหาอำนาจตะวันตก ที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ และล่าอาณานิคมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงมีพระราชดำริเร่งรัดปฏิรูปกิจการทั้งปวง ให้เหมาะสมกับกาลสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจการทหาร เพื่อสร้างเสถียรภาพด้านการเมืองภายใน และเพื่อให้กองทัพไทยมีประสิทธิภาพในการป้องกันพระราชอาณาจักร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชโอรส รวมทั้งบุตรหลานเจ้านายและข้าราชการ ไปศึกษาวิชาการทหารณทวีปยุโรป เพื่อกลับมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนากองทัพ ยิ่งไปกว่านั้น การเสด็จประพาสยุโรปยังเป็นพระราชวิเทโสบายที่สำคัญยิ่ง ที่ทำให้ไทยเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ และสามารถรักษาเอกราชอธิปไตยไว้ได้อย่างมั่นคง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกหัดจัดระบบทหารตามแบบอย่างตะวันตก และมีพระบรมราชานุญาตให้สร้างโรงทหารหน้าเป็นอาคารแบบยุโรป ซึ่งต่อมาเป็นศาลาว่าการกลาโหม ที่ทำการของกระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน จากรากฐานการปฏิรูปกองทัพไทยให้แข็งแกร่งมั่นคงในสมัยรัชกาลที่ 5 ส่งผลให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถเข้าร่วมรบกับชาติพันธมิตรในสมรภูมิต่างๆในเวลาต่อมาได้อย่างสมศักดิ์ศรี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องทรงพระมหาพิชัยยุทธอันเป็นเครื่องทรงตามตำรามหาพิชัยยุทธนาการโบราณราชประเพณีทรงประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2460 ซึ่งผลจากชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรในครั้งนั้นยังประโยชน์ให้กับสยามในหลายด้านรวมทั้งเกียรติภูมิของทหารอาสาไทยโดยเฉพาะกองทหารบกรถยนต์ กองทหารบกรถยนต์เป็นหน่วยหนึ่งในกำลังทหารอาสา 1,284 คนที่ไปร่วมรบณสมรภูมิทวีปยุโรปเมื่อปีพุทธศักราช 2461 ซึ่งได้ร่วมปฏิบัติการรบอย่างเต็มขีดความสามารถทำให้ได้รับการยกย่องและรัฐบาลฝรั่งเศสได้มอบเหรียญตราครัวสเดอแกร์ประดับธงชัยเฉลิมพลเพื่อเป็นเกียรติยศ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงก็ได้เข้าร่วมเดินสวนสนามฉลองชัยชนะที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2462 ซึ่งตรงกับวันเฉลิมฉลองวันชาติของฝรั่งเศส รวมทั้งที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษและกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม การที่ประเทศไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 นอกจากเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงและเกียรติคุณของทหารไทยให้เป็นที่ประจักษ์ในต่างแดนแล้วในเวลาต่อมายังมีการแก้ไขสนธิสัญญาต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยรวมทั้งได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกริเริ่มในองค์การสันนิบาตชาติอีกด้วย กองทัพไทยได้แสดงแสนยานุภาพเป็นที่ประจักษ์ในสงครามต่างๆที่เกิดขึ้นในหลายสมรภูมิเพื่อปกป้องเอกราชอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนรวมทั้งการเข้าร่วมรบกับชาติพันธมิตรเพื่อขจัดข้อพิพาทระหว่างประเทศสร้างความสงบสุขในภูมิภาค ในปีพุทธศักราช 2483 ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 รัฐบาลฝรั่งเศสปฏิเสธข้อเสนอของรัฐบาลไทยที่ขอให้ปรับปรุงเส้นแบ่งเขตแดนด้านอินโดจีนและคืนดินแดนบางส่วนจากที่ยึดครองไปในยุคล่าอาณานิคมสมัยรัชกาลที่ 5 โดยฝรั่งเศสส่งเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนม รัฐบาลไทยจึงส่งกองทัพเข้าไปปฏิบัติการในดินแดนที่เป็นข้อพิพาท สงครามในครั้งนั้นเกิดวีรกรรมที่สำคัญของทหารไทยคือการรบที่ห้วยยางตำบลบ้านพร้าวในเขตกัมพูชาทำให้ได้รับสมญานามว่ากองพันทหารเสือ และยุทธนาวีเกาะช้างระหว่างราชนาวีไทยกับกองเรือรบฝรั่งเศส หลังการลงนามในสนธิสัญญาสงบศึกณกรุงโตเกียวในวันที่ 9 พฤษภาคม 2484 ไทยได้ดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงได้แก่หลวงพระบาง จำปาสัก เสียมราช พระตะบอง และศรีโสพล ที่ถูกฝรั่งเศสยึดไปในยุคล่าอาณานิคมกลับคืนมา 8 ธันวาคม 2484 กองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกด้านอ่าวไทย 7 จังหวัด เพื่อขอเดินทัพผ่านไปตีพม่าและมาลายูของอังกฤษ เกิดการปะทะกับทหารตำรวจและยุวชนทหารไทย รัฐบาลไทยจำเป็นต้องทำสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ทำให้อังกฤษส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดในประเทศไทย ไทยจึงประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ แต่มีคนไทยจำนวนมากไม่เห็นด้วย และได้ก่อตั้งกระบวนการเสรีไทยทำการต่อต้านญี่ปุ่น และให้ความช่วยเหลือแก่ฝ่ายสัมพันธมิตร ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม เมื่อสหรัฐอเมริกาส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ จากนั้นในวันที่ 16 สิงหาคม 2488 พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์มีพระบรมราชโองการว่า การประกาศสงครามของรัฐบาลไทยต่ออังกฤษและสหรัฐอเมริกานั้นเป็นโมฆะ เพราะเป็นการกระทำผิดความจำนงของประชาชนชาวไทย และขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ต่อมาไทยได้เข้าเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ โดยต้องยอมเสียดินแดนที่ได้กลับคืนมาในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส ให้แก่อังกฤษและฝรั่งเศสเป็นข้อแลกเปลี่ยน กองทัพไทยเข้าร่วมปฏิบัติการรบตามคำขอของสหประชาชาติ เพื่อยุติข้อพิพาทระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ โดยวีรกรรมของทหารไทยในสมรภูมิเกาหลี เป็นที่เลื่องลือในความกล้าหาญอดทน ท่ามกลางภูมิประเทศที่ทุรกันดารและสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสู้รบที่เขาพอกช็อปทำให้ได้รับสมญานามจากชาติพันธมิตรว่าพยัคฆ์น้อย รัฐบาลสาธารณรัฐเวียดนามใต้ขอความช่วยเหลือด้านการทหารจากประเทศไทย เนื่องจากถูกเวียดนามเหนือพยายามเข้ารวมประเทศ รัฐบาลไทยได้จัดส่งหน่วยบินวิกตอรี่ไปทำการฝึกให้กับนักบินเวียดนามใต้ กระทั่งต่อมาจึงเข้าร่วมรบกับสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตร ซึ่งกำลังพลของไทยได้สร้างวีรกรรมที่สำคัญไว้หลายครั้ง ในปีพุทธศักราช 2508 เป็นช่วงเวลาที่คนไทยด้วยกันจับอาวุธต่อสู้กันเอง หลังจากเกิดการปะทะกันด้วยอาวุธ ระหว่างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กับกำลังตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2508 ที่เรียกกันว่าวันเสียงปืนแตก กองทัพไทยกับกองกำลังปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย จึงสู้รบกันอย่างยืดเยื้อยาวนานถึง2 ทศวรรษ ในห้วงเวลา 15 ปีแรก รัฐบาลกำหนดนโยบายใช้กำลังเข้าต่อสู้ปราบปรามอย่างรุนแรง เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่าย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานพระบรมราโชบาย ยุทธศาสตร์พัฒนา โดยให้ปรับยุทธวิธีใหม่ ด้วยการแย่งยึดพื้นที่ไว้ให้ได้ทีละน้อย จูงใจราษฎรให้เข้าไปตั้งรกรากทำมาหากิน พัฒนาท้องถิ่น ซึ่งในที่สุดผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จะละทิ้งพื้นที่ไป เพราะพ่ายแพ้แก่ความเจริญ ในปี 2523 รัฐบาลปรับเปลี่ยนนโยบายมาเป็นการต่อสู้ในแนวทางสันติ ทำให้กองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์วางอาวุธและเข้ามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย กระทั่งปลายปี 2528 รัฐบาลจึงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด ด้วยพระบารมีและยุทธศาสตร์พระราชทาน ทำให้สมรภูมิรบอันดุเดือดในอดีตเกิดความสงบสุข หนึ่งในนั้นคือสมรภูมิเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นสวรรค์บนดินของนักท่องเที่ยว สร้างรายได้สร้างความมั่นคงแก่ราษฎร โดยมีการสร้างอนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสงบร่มเย็นในพื้นที่แห่งนี้ต้องแลกมาด้วยชีวิต เลือดและน้ำตาของคนไทย ตลอดจนสูญเสียทรัพย์สินของชาติมากมายมหาศาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอนุสรณ์สถานแห่งนี้เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2527 และมีพระราชดำรัสว่า ยามใดที่คนไทยขัดแย้งกัน จะต้องมีการสูญเสียอย่างผู้กล้าหาญ 1,171 ชีวิต ที่จารึกไว้กับองค์อนุสรณ์ จงอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก
การสู้รบด้วยความกล้าหาญและเสียสละของบูรพมหากษัตริยาธิราชและวีรชนในอดีต ทุกสมรภูมิล้วนแลกมาด้วยความสูญเสียทั้งเลือดเนื้อและชีวิตค่ะ จึงควรค่าที่คนรุ่นหลังจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์การสงครามด้วยความเข้าใจ และร่วมกันปลุกพลังแห่งความรู้รักสามัคคี ช่วยกันปกป้องเอกราชและอธิปไตยของไทยสืบไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ